สถานที่บูชาสักการะ อย่าเอะอะตึงตังระวังไว้ จะเดินผ่านเข้าออกข้างนอกใน โปรดจงได้เคารพอย่ารบเลือน ขอความนอบน้อมจงมีแก่คุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระผู้ติดตามรับชมรับฟังด้วยความเคารพ ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะคลายทุกข์ก็ได้มาพบกับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคย ในเวลาเดียวกันนี้เราก็มาฟังพระธรรมคำสอนเกี่ยวกับเรื่อง ธรรมะในทางพระพุทธศาสนา อันเป็นเครื่องอบรมทางด้านจิตใจ อบรมทานอบรมศีลอบรมสมาธิอบรมจิตใจ ทำให้จิตใจของเรานั้นเกิดความสะอาด ความสว่างความสงบเราจะได้พบความสุขกัน การปฏิบัติธรรมก็คือการมาทำความดีเพื่อจะให้ความสุขมันเกิดขึ้นในจิตใจของเรา คนเราถ้าปราศจากความดีสารชีวิตของเราก็ไร้ค่าไร้ความหมาย สู้ก้อนกรวดก้อนทรายที่ปูถนนไม่ได้ก้อนกรวดก้อนทรายที่ปูถนนยังมีประโยชน์ให้คนเหยียบย่ำได้เดินไปสู่จุดหมายปลายทาง แต่ชีวิตของคนเราที่เปล่าจากประโยชน์เปล่าจากคุณงามความดีชีวิตของเราก็ไร้ค่าไร้ความหมาย นี่พอพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมอาตมาได้นึกถึง การบูชา ในเทศกาลการบูชา การบูชามีสองอย่าง บูชาด้วยอามิสเช่นดอกไม้ธูปเทียน บูชาด้วยข้าวปลาอาหารบูชาด้วยเสนาสนะทานเช่นสร้างกุฏิสร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียน เนี่ยอามิสบูชานะโยมนะเสนาสนะทานสร้างกุฏิสงฆ์สร้างศาลาสร้างอุโบสถ เนี่ยเป็นเสนาสนะทาน ให้ยาแก้ไข้ยาแก้ปวดแก้เมื่อยแก้ขบนั่นอันนี้ก็เรียกว่าคิรณเภสัช การให้ผ้าผ่อนท่อนสบายเป็นเครื่องบูชานี่ก็จัดเป็น จีวรทาน จริงๆแล้วในทานวัตถุ เป็นอามิสบูชาทั้งหมด ในทานพระสูตรสิบอย่างอันนัง แปลว่าให้ข้าวปานังให้น้ำนะให้ข้าวเป็นทาน อันนะ ปานังให้น้ำเป็นทาน วัดถังให้ผ้าเป็นทาน ยานังก็ให้ยานพาหนะเป็นทานเช่นร่มรองเท้า ให้ปัจจัยในการเดินทางให้ ร่มรองเท้าให้สวมใส่ในฤดูนี้มันก็จำเป็นนะญาติโยมนะจำเป็น เสนาสนะทาน วัดถังยานังมาลังให้ดอกไม้ ดอกไม้ประดับดอกไม้บูชาพระรัตนตรัยเนี่ยมาลังคันทาง ให้กลิ่นเช่นธูปนะเช่นธูปบูชาพระรัตนตรัย คันทางวิเลปนังเครื่องประดับ เครื่องเครื่องประดับเช่นเอาไว้พระพุทธรูปเช่น ผ้าสบายผ้าห่มผ้าพระเนี่ยโยม วิเลปนังเสยัง ที่หลับที่นอนเสื่อสาดอาสนะมุงหมอน วัสถังที่อยู่อาศัยเช่นกุฏิวิหารศาลาการบริเวณเป็นต้น เสยาวสังปฏิไปยังปฏิบูชาพระรัตนตรัย ในบรรดาทานวัตถุสิบประการนั้น เสนาสนะทานถือว่าเป็นยอดทานนะเสนาสนะทานชื่อว่าเป็นยอดทานในวัตถุทานทั้งหมดแล้วให้ข้าวให้น้ำผ้าผ่อนท่อนสบาย ท่านกล่าวว่าสังฆวิหารทานถือว่าเป็นยอด ใน ทานวัตถุ อันพุทธดำรัสที่ตรัสว่าทานังสัพพัทธอุปัสยังผู้ใดให้ที่พักที่อาศัย ผู้นั้นชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างสร้างศาลาการประเรียนเป็นที่บำเพ็ญบุญที่ปฏิบัติธรรมได้ทุกทุกอย่างอยู่ อาคตานาคตัสสะจาตุทิสสะคือถวายเพื่อพุทธบริษัทอันมาจากทิศทั้งสี่นี่เป็นยอดทานนะ ในบรรดาทานวัตถุเป็นยอดทาน สร้างกุฏิสร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียน แต่ในบรรดาวัตถุทานแม้จะมีผลมากมีผลไพบูลย์นะในวัตถุทานแม้จะมีผลมากมีผลไพบูลย์ นะมีผลมากมีผลไพบูลย์แล้ว แต่ธรรมทาน การกล่าวธรรมกถา การกล่าวธรรมกถาแม้บทแห่งธรรม บทเดียวบุคคลใดได้สดับแล้วแทงตลอดคำว่าแทงตลอดรู้แจ้งเข้าถึง ท่านบอกว่าในบรรดาทานวัตถุทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วจงงดไว้คือไม่ต้องพูด ธรรมทานคาถาบาทคาอนุโมทนาคาถาเดียวรูปไม่เที่ยงนามไม่เที่ยงอย่างเนี้ย ถ้าบอกว่ามันเป็นทางนำไปสู่ความพ้นทุกข์เนี่ยมันประเสริฐในบรรดาวัตถุทานและธรรมทานถือว่าเป็นยอด แต่ถึงอย่างไรก็ตามทานวัตถุ แม้จะเป็นยอดทานก็จริงการบูชาเนี่ยแปลว่าการยกย่องเชิดชู ในมงคลกถาท่านกล่าวไว้ว่า ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ผู้ใดได้บูชาสิ่งที่ควรบูชา ผู้นั้นชื่อว่าเป็นจุดสูงสุดโอ้มาพูดถึงเรื่องอานิสงส์แห่งการบูชานะญาติโยมนะ ถ้าเราไปอ่านในคัมภีร์ท่านพูดถึงเรื่องอานิสงส์แห่งการบูชา บูชาเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเราทำด้วยความเลื่อมใสด้วยใจศรัทธา มันมีผลมาก มีผลไพบูลย์ อย่างเรื่องพระเถระรูปหนึ่ง ที่บูชาพระพุทธเจ้า แล้วไม่ได้บูชาในสมัยพระองค์ยังทรงพระชนชีพนะ บูชาในสมัยพระองค์นิพพานแล้ว ในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ในยุคนั้นมนุษย์มีอายุยืนถึงสองหมื่นปี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านามว่ากัสสปะพระองค์ก็เมื่อสิ้นอายุไขก็เสด็จเข้าสู่ปรินิพพาน ประชาชนคนทั้งหลายก็ถวายพระเพลิงพุทธสรีระ คือเผาสรีระสังขารอันไร้วิญญาณ เมื่อเผาสรีระแล้ว พระวรากายของพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาเรียกว่าพระธาตุ ไม่จีวร ไม่เนื้อไม่หนังไป และพระธาตุคือกระดูกของพระพุทธเจ้าจะหลอมรวมเป็นแท่งทอง เป็นแท่งอันเดียวกัน ไม่เหมือนพระพุทธเจ้าของเรานะ พระพุทธเจ้าของเรามีพระชนมายุแค่ แปดสิบพระวัสสาเพราะฉะนั้นเวลาถวายพระเพลิงแล้วพระบรมธาตุจึงกระจัดกระจายแตกเป็นก้อนเล็กก้อนน้อย ไปสู่ทวีปเล็กทวีปใหญ่เกาะเล็กเกาะใหญ่ ทั่วชมพูทวีปเพื่อจะเป็นที่กราบไหว้ของพุทธศาสนิกชน แต่พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีนะพระพุทธเจ้านามว่ากกุสันโธก็ดีพระพุทธเจ้านามว่าโกนาคมก็ดี อันนั้นมีอายุสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นปี เมื่อพระพุทธเจ้านิพพานแล้วเมื่อเผาแล้วพระธาตุคือกระดูกของพระพุทธเจ้าจะหลอมรวมเป็นแท่นทองเป็นแท่งทอง เป็นอันเดียว พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน เขาเรียกว่าถูปารหบุคคลแปลว่าบุคคลที่ควรบรรจุไว้ในสถานที่ควรบูชา เขาเรียกว่าถูปารหบุคคล บุคคลที่ควรเอาไปบรรจุไว้สถูปเป็นที่บูชาคือใครบ้างหนึ่งพระพุทธเจ้า สองพระปัจเจกพระพุทธเจ้า สามพระอรหันตสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสี่พระเจ้าจักรพรรดิ บุคคลสี่ประเภทนี้ควรไปบรรจุไว้ในสถานที่ควรบูชา นะไปบรรจุไว้ในสถานที่ควรบูชานอกนั้นนะไม่ควรโยม อย่างกระดูกพ่อกระดูกแม่บางคนไปสร้างโบสถ์อ้าวอยากให้เอาพ่อแม่เอากระดูกที่ตาย ไปฝังไว้ที่ฐานชุกชีฐานพระประธานอันนี้ไม่เหมาะนะโยมนะเพราะว่าเราต้องมาคิดกันว่าถูปารหบุคคล ว่าสถานที่เหล่านั้นมันเป็นที่บรรจุบุคคลพิเศษเช่นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าท่านเหล่านั้นสิ้นกิเลส หรือพระเจ้าจักรพรรดิผู้เหาะไปได้ในทวีปทั้งสี่เหาะไปในอากาศเลยใส่ฉลองพระบาทแล้วเหาะไปได้ในอากาศท่านมีบุญขนาดนั้น ควรเอาไปบรรจุไว้ตามทางสามแยกสี่แยก แล้วคนได้เห็นก็มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า แต่ถ้าเป็นกระดูกคนธรรมดาเช่นคุณพ่อคุณแม่ของเรา อันจริงๆคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นพระเป็นพรหมเป็นพระอรหันต์ของลูก แต่ไม่ใช่บุคคลที่ควรคนทั่วไป <coughs> จะสาธารณะไปกราบไปไหว้เป็นมงคล อันนี้เราก็ต้องเข้าใจ อาตมาเห็นบางท่านนะเห็นพ่อเนี่ยเป็นสร้างโบสถ์สร้างกุฏิแล้ว อยากเอากระดูกพ่อไป ฝังไว้ที่ใต้ฐานพระประธาน อันนี้เรื่องมันก็ปรากฏอยู่นะในฐานปัจจุบัน เมื่อเอากระดูกพ่อไปฝังไว้ที่ฐานพระประธานพระเณรก็เป็นสำนักปฏิบัติธรรมเป็นร้อย ท่านก็ไปกราบไปไหว้ในโบสถ์ นึกถึงพระประธานก็กราบพระไหว้พระในโบสถ์ พ่อจะไปเป็นเทวดาอยู่สิงสถิตอยู่ที่พระประธานในโบสถ์ก็ได้นะเพราะจิตใจท่านมุ่งมั่นเป็นดีอะโยมเป็นเทวดาจะเป็นเทวดาสัมมาทิฏฐิ ท่านบอกว่าพอ ลูกสาวนะพอเผาศพพ่อเรียบร้อยเอากระดูกมาบรรจุไว้ฐานพระประธานยกขึ้นไว้ในที่ในอุโบสถ แกนอนคืนแรกใกล้จะสว่างรุ่งขึ้น พ่อไปหาลูกสาวอีหนูมึงลุกขึ้น มึงไปเอากระดูกกูออกจากฐานพระที กูนอนไม่หลับพระเจ้าพระสงฆ์ท่านมากราบมาไหว้ ชี้หน้าลูกสาวแล้วก็ไปลูกสาวตื่นขึ้นโอ้ พ่อมาบอก คงจะคิดถึงพ่อเออพ่อเอากระดูกเราเนี่ยเอากระดูกพ่อเนี่ย ปรารถนาดีเพราะพ่อสร้างโบสถ์ด้วย เป็นเจ้าของวัดเพราะโยมสร้างวัด ก็ไม่คิดอะไรคืนที่สอง นอนใกล้จะสองมาอีกชี้หน้าเลย กูบอกแล้วกูไม่ได้พักผ่อนนอนหลับเลย มึงไปเอากระดูกออกจากฐานพระที ลูกสาวก็เอ๊ะแปลกใจตกพอใจเต้นใจสั่น พอคืนวันที่สามเอาอีกโยม พอใกล้จะสว่างพ่อมากูบอกแล้ว ให้ไปเอากระดูกออกจากฐานพระทีกูนอนไม่ได้พระสงฆ์องค์เจ้าท่านกราบท่านไหว้ เห็นไหม อันนี้มันเป็นเรื่องที่ปรากฏในปัจจุบันนะปัจจุบันลูกสาวก็เลยขับรถจากกรุงเทพ ไปที่วัดที่ลูกที่พ่อสร้างนั่นแหละ ไปบอกเจ้าอาวาสเนี่ยหนูนอนมาสามคืนพ่อไม่ได้นอนเลยว่างั้น หน้าพ่อเนี่ยก่อนที่แกยังไม่ตายแกก็ไปช่วยดูแลกิจกรรมของวัดสร้างโบสถ์สร้างกุฏิสร้างศาลาอยู่ในวัดใจผูกพันอยู่วัดคงจะเป็นเทวดาโยม เป็นเทวดาเป็นพระภูมิเจ้าที่เป็นเทวดานะไม่ใช่เทวดาที่ไปรับโทษรับธรรมนะโยมนะเป็นเทวดาที่อยู่ประจำพื้นที่ สวยวิบากทิพสมบัติเหมือนกันแต่เป็นภูมิมัทธเทวดา เพราะเทวดามีสามประเภทเทวดาที่อยู่ตามพื้นดินเขาเรียกว่าภูมิมัทธเทวดา แต่ถ้าเป็นเทวดาที่อยู่ตามต้นไม้เนี่ยอย่างศูนย์ปฏิบัติธรรมะคลายทุกข์อย่างเนี้ย เขาเรียกว่าลุกขถเทวดาเข้ามาแล้วเย็นนะเข้ามาในศูนย์ธรรมะคลายทุกข์เนี่ยญาติโยมท่านใดจะมาปฏิบัติธรรมสามเดือนนะในเทศกาลเข้าพรรษา ญาติโยมจะมาห้าวันเจ็ดวันสิบห้าวันมาตักตวงเอาบุญกันนะมาร่วมปฏิบัติอาตมาก็ร่วมปฏิบัติธรรมกับญาติโยมมีโอกาสได้ให้ธรรมะเป็นทาน เสร็จแล้วพอคืนที่สามมาบอกลูกสาวลูกสาวไปแจ้งให้เจ้าอาวาสท่านทราบว่าพ่อน่ะ มาบอกหนูคืนนี้เป็นคืนที่สามแล้วหนูก็เลยไม่สบายใจอยากให้หลวงพ่อช่วยเอากระดูกพ่อออกจากฐานพระ หลวงพ่อท่านก็เออดีดีลูกดี เพราะหลวงพ่อท่านเข้าใจไม่อยากขัดเจ้าภาพ หลวงพ่อก็พาพระพาเณรตีนั่งร้านเพราะว่าฉันชุกชีในโบสถ์มันสูงใช่ไหมโยม ตั้งสองสามเมตรพระก็สูงองค์ใหญ่ตั้งแปดสิบนิ้ว ไปทำไงก็ใช้ชนะขันองค์พระยกฐานพระขึ้นสกัดเอากระดูกที่ฐานพระออก แล้วก็เอากระดูกนั้นไปตั้งไว้เจดีย์หน้าโบสถ์ เจดีย์เป็นเจดีย์หน้าหลังฉุกซุ้ม เสมาเนี่ยอยู่ทางหน้าโบสถ์มีกำแพงวัด ก็ตั้งให้สวยงามทำฐานแล้วก็ตั้งแล้วก็เอา นิมนต์พระสงฆ์องค์ชีไปยืนล้อมแล้วก็เอากระดูกเข้าแล้วก็ถวายสังฆทานถวายผ้าบังสกุล แล้วเอากระดูกเข้าบรรจุไว้ในเจดีย์ คืนนี้หลับสบายนะเนี่ยญาติโยม เพราะฉะนั้นกระดูกพ่อกระดูกแม่เนี่ยมันเหมาะสมที่จะเอาใส่ในโกศไปวางไว้หิ้งบูชาพระที่บ้านกราบลูกกราบลูกไหว้เป็นมงคล มาตาปิตุอุปทานังเอตมังคลมุตตมัง ลูกลูกได้กราบดูแลคุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านบอกว่ามันเป็นมงคลชีวิตของเรา เนี่ยเล่าเรื่องอันนี้ให้ฟัง วันนี้ก็เลยพอพูดถึงเรื่องการบูชานี่มีผล นึกถึงพระสุทธาบิณฑเถระ พระสุทธาบิณฑเถระที่ว่าสุทธาบิณฑะก็เพราะว่าท่านได้เอา ปูนขาวเท่าซองมือหนึ่งซองคือฝ่ายมือหนึ่งโยมซองมือหนึ่ง เอาไปบรรจุไว้ที่ฐานอิฐ ฐานอิฐที่จะก่อเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ประชาชนคนทั้งหลายเขาก็ไปประกาศบอกว่าท่านทั้งหลาย วันนี้พวกเราจะร่วมกันสร้างเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านผู้ใดมีเงินท่านผู้ใดมีทองท่านผู้ใดมีอิฐมีหินมีปูนมีทราย ขอเชิญเอาไปร่วมเราจะได้ทำพิธีกรรมการก่อพระเจดีย์ มีกถาชายคนหนึ่งแกก็เป็นคนยากคนจนจะเอาเงินเอาทองเอาข้าวเอาของไปบูชาก็คงยากนะคงยาก ท่านก็บอกว่ามีปูนขาวอยู่ซองมือหนึ่ง ไปแจ้งข่าวแก่มัคคนายกอยากจะมีส่วนร่วม มัคคนายกก็อยากให้ศรัทธามันปลื้มปีติเขาบอกมัคคนายกคือไวยาวัจกรคนที่ทำเจดีย์อยากให้บุญกุศลเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้บูชาพระเจดีย์นั้นมีผลมาก ท่านก็เลยให้เอาปูนขาวเนี่ยไปผสมน้ำแล้วก็ไปอุดใส่ระหว่างช่องอิฐ ซองมือเดียวโยม แล้วก็นายกถาชายคนนี้ทำด้วยความเลื่อมใสด้วยใจศรัทธา กุศลอย่างอื่นไม่ได้ทำเลย ความเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดความปลื้มปีติยินดีว่าเราได้ทำการบูชาพระเจดีย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเพื่อบรรจุพระบรมธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบูชาคนที่ควรบูชายกย่องคนที่ควรยกย่องท่านเกิดความปลื้มปีติยินดี วิบากผลแห่งกรรมในชาตินั้น ท่านไม่ได้ทำกุศลอย่างอื่น สิ้นอายุขัยตายจากมนุษย์ผุดไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สิ้นพุทธันดรหนึ่งคือไม่รู้จักทุกขติเลยคำว่าพุทธันดรก็คือพุทธะกับอันตระ ระหว่างพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะถึงพระพุทธเจ้านามว่าโคตมะเนี่ยก็เรียกว่าพุทธันดร ไปเกิดอยู่เทวดาไม่รู้จักทุกขติเลย นับภพชาติไม่ได้ เมื่อสิ้นอายุขัยจากเทวโลกแล้วในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กถาชายคนนั้นก็จุติจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาเกิดในเมืองสาวัตถี มาเกิดในเมืองสาวัตถีด้วยความเลื่อมใสด้วยใจศรัทธา คนที่ทำบุญด้วยศรัทธาเนี่ยจิตมันปลื้มปีติยินดี ทำด้วยความเลื่อมใสใจศรัทธาเกิดความปลื้มปีติยินดีเหมือนคนยิ้มสวยเวลาถ่ายภาพออกมาก๊อปปี้ภาพออกมามันก็สวยใช่ไหมญาติโยม คนเราก็เหมือนกันเมื่อความเลื่อมใสเมื่อใจศรัทธามันเกิดขึ้นในจิตใจที่ดีแล้ว ผลออกมาเนี่ย มันดีนะอย่างพระพุทธองค์ตรัสว่านัตถิจิตเตปสันนัมหิ อัปปกานามทักษิณา เมื่อความเลื่อมใสเมื่อใจศรัทธาแล้ว ผลของการทำบุญน้อยย่อมไม่มี แม้มีวัตถุทานน้อยแต่มากด้วยศรัทธาผลของทานนั้นหาน้อยไม่นะ อัปปกานามทักษิณาผลของทานน้อยไม่มีมีแต่มาก ท่านจึงสิ้นจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมาเกิดในเมืองมนุษย์รูปร่างสวยงามเหมือนกาบกล้วยที่แกะปลีกล้วยอ่อนๆออกมาสีสีแดงสีขาวสีเหลืองมันปนกันมันสวยโยม ญาติพี่น้องโอ้ยลูกคนนี้ช่างผิวงามเหลือเกินไอ้หนูคนนี้ลูกงามเหลือเกิน ญาติพี่น้องเลยชื่อว่าสุทธาบินดะสุทธาบินดะแปลเขาแปลคำใดว่าขาวโยม ถ้าเป็นคนไทยว่าไอ้ขาวนะใช่ไหมโยมถ้าคนไหนผู้หญิงเกิดมาแล้วตัวดำอีดำนะ อ่ากันหะแปลว่าดำแต่ถ้าอย่างกันหาแปลว่าดำ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนเกิดมาผิวงามผิวสวยก็เรียกว่าสุทธาบินดาไอ้ขาวนะแปลคำไทยนะแต่ท่านชื่อว่าสุทธาบินดากุมาร พอเกิดมาแล้วเป็นคนที่อยู่ใกล้วัด พ่อแม่ไปวัดเกิดศรัทธาเลื่อมใส เห็นไหม เนี่ยทานูปนิสัยทานเป็นปัจจัยนำไปสู่ความพ้นทุกข์บูชาสิ่งที่ควรบูชา ได้เสวยผลเป็นยอด ไม่รู้จักทุกขติเลยเอาทำบุญก็เอาปูนขาวซองมือเดียวไฟมือเดียวไปทำพระเจดีย์ ทำด้วยความเลื่อมใสด้วยใจศรัทธาวิบากผลแห่งกรรมนั้นทำให้ท่าน ไม่รู้จักทุกขติรู้จักแต่มนุษย์กับเทวดา วิบากผลแห่งกรรมชาติสุดท้ายมีผิวงามเหลือเกินพ่อแม่ขนานนาม ว่าสุทธาบินดะแปลว่าผู้มีผิวงามบริสุทธิ์ผ่องใส หรือขาวนั่นเอง เมื่อท่านอายุได้พอสมควรจิตใจมุ่งมั่นเห็นพระ เพราะใจมันเอียงไปทางนี้แล้วมันเป็นปัจจัยแล้วเห็นไหมโยม เคยทำบุญร่วมญาติตักบาตรร่วมขันปลูกดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันในชาติก่อน เกิดมาชาติสุดท้ายทำให้ใจของท่านโน้มเอียงไปในการบวช ท่านก็ไปขอบวชที่วัดเชตวัน บวชไม่นานท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นี้ อานิสงส์แห่งการบูชาเป็นปัจจัยนำไปสู่ความพ้นทุกข์ บูชาสิ่งที่ควรบูชามีผลมากมีอานิสงส์มาอาตมาเห็นอย่างนี้เออพอพระประธานที่อยู่วัดที่อาตมาเป็นเจ้าอาวาส พระประธานหน้าตักกว้างห้าเมตรโยม ตอนนี้กำลังจะทำกลีบดอกบัวญาติโยมฟังกันนะ ตอนนี้อาตมาจะทำฐานพระประธานคือฐานทำแล้วตั้งพระประธานแล้วแต่มันล้นๆมันไม่มีอะไร จะทำกลีบดอกบัว ดอกบัวคว่ำแล้วก็ดอกบัวหงายตั้งเป็นบุษบกเป็นพุทธบูชาเหมือนพระพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่ในดอกบัว อาตมาคิดว่าอย่างอื่นโบสถ์ก็ทำแล้วศาลาก็ทำแล้วกุฏิก็ทำแล้วห้องน้ำก็ทำแล้ว บัดนี้จะทำเครื่องประดับเป็นเครื่องบูชา เครื่องประดับเป็นเครื่องบูชาและบูชาบุคคลที่ควรบูชาคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันมีดอกบัวทั้งหมดสี่สิบสองกลีบ กลีบดอกบัวในโยมยาวประมาณ ประมาณสักยี่สิบสี่นิ้ว มันมันดอกบัวใหญ่เพราะพระองค์ใหญ่ ดอกไม้ญาติโยมดอกบัวดอกกุหลาบดอกมะลิเราเอาไปบูชาพระตอนเช้าตอนเย็นมันก็อับเฉาเหี่ยวแห้งไปตามกาลเวลา แต่ดอกบัวที่เราไปทำฐานพระนิยม ประดับสีสวยงาม อายุมันจะอยู่ยืนไปอีกเป็นร้อยร้อยปีใครได้มาเห็นมากราบมาไหว้ใครได้เห็นโอ้ พระนั่งอยู่ในดอกบัวสวยจัง บุญเกิดขึ้นเป็นทัศนานุตตริยะ คนได้พบได้เห็นทีไรก็เป็นทางบุญเป็นทางสวรรค์แก่บุคคลผู้ได้พบได้เห็นก็เรียกทัศนานุตตริยะ ได้เห็นสิ่งที่ประเสริฐทางตาบุญทางตาต้องดู แต่บุญทางหูเนี่ยต้องฟังอย่างธรรมะคลายทุกข์เนี่ยญาติโยมต้องฟัง เป็นทางสวรรค์หนึ่งเราได้ทำแล้วอยากให้ญาติโยมไปชมบุญของโยม เดี๋ยวว่าอยู่ที่ไหนจะบอกญาติโยม ให้ญาติโยมเนี่ยไปทำบุญไปกราบไปไหว้ คนถ้าเห็นของสวยของงามเนี่ยญาติโยมบุญเกิดนะทัศนานุตตริยะไปเห็นโบสถ์โอ้ยโบสถ์มหาบุญช่วยเนี่ยสร้างสวยงามจังเนี่ยทางตาเข้าไปในโบสถ์เจอพระประธานโอ้ยสวยจังแน่เห็นไหมโยมบุญทางตา ที่มันสวยเพราะติดทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโบสถ์ก็สวย พระประธานที่ประดับก็สวยบัดนี้ยังกลีบดอกบัวนะญาติโยมเพราะฉะนั้นเป็นฐานทุกกชีเป็นฐานดอกบัวที่มาประดับใส่สวยงาม อย่าลืมเรามีโอกาสมีเวลาเราจะได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญร่วมกัน นี่แหละญาติโยม บูชาสิ่งที่ควรบูชา มันมีผลมีอานิสงส์ บางคนเนี่ยฟังแล้วก็ไม่เกิดศรัทธา เนี่ยแสดงว่าบุญยังไม่เกิด บางคนฟังแล้วโอ้ยเกิดศรัทธาเนี่ยอาตมาเนี่ยปรารถนาเหลือเกิน ว่าเกิดชาติใดภพใดก็ขอให้พบบัณฑิต ขอให้ทำความดี ได้พบคนดีได้ฟังธรรมของบัณฑิต แล้วก็ได้บรรลุธรรมเห็นธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรารถนาอย่างนี้โยม จึงชวนคนทำดีแล้วก็เพื่อความดีจะเป็นปัจจัยให้ปรารถนานำไปสู่ความพ้นทุกข์นี่สำคัญอยู่ตรงนี้ นะนี่อย่างพระสุทธาบิณฑเถระดูชีญาติโยมไม่ใช่ไปทำมากอะไรเลย มีปูนขาวอยู่ฝ่ายมือเดียวโอ้ยมันจะไปมากมายอะไร ปูนขาวก็มันไม่มีค่ามีราคาอะไรปูนขาว เอาไปผสมน้ำแล้วไปอุดเข้าระหว่างช่องพระเจดีย์อิฐระหว่างก้อนต่อก้อนแค่นั้นเนี่ยซองมือเดียว วิบากผลทำด้วยความเลื่อมใสด้วยใจศรัทธาในพระเจดีย์ นะด้วยความเลื่อมใสด้วยใจศรัทธาในพระเจดีย์ ไม่เคยรู้จักทุกขติเลย พอมาเกิดชาตินี้ได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านออกบวช วิบากผลที่ท่านได้บูชาสิ่งที่ควรบูชาเป็นปัจจัยเขาเรียกเป็นปักกตูปนิสยปัจจัยคือเหตุไปสู่ความพ้นทุกข์เพราะท่านปรารถนาว่าด้วยอานุภาพแห่งการบูชานี้ ด้วยอานุภาพแห่งการก่อพระเจดีย์นี้ขอจงเป็นปัจจัยแก่มรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เถิด วิบากผลของกถาชายคนนั้นมาเกิดชาติสุดท้ายได้เป็นภิกษุชื่อว่าสุทธาบิณฑะตาม กรรมที่ท่านได้กระทำไว้ เนี่ยชื่อมันก็มีความสำคัญเกี่ยวกับผลกรรมนะโยมนะ ชื่อเรียกนะเหมือนกับลูกพระเวสสันดร พระเวสสันดรทำไมจึงเรียกว่าเวสสันดรเพราะว่าพระนางผุสดีกับพระเจ้ากรุงสนชัยไปประพาสพระราชอุทยานกลับมากีธาทัพรอบเมือง แล้วก็ประสูติพระราชโอรสระหว่างตรอกตลาดใช่ไหมโยม ตรอกตลาดเขาเรียกว่าตรอกร้านค้า จึงมีชื่อว่าเวสสันตระเวสสะแปลว่าตระกูลของพ่อค้าใช่ไหมโยมเวสสะนะ สันตระ เวสสันดรแปลว่าระหว่าง ตรอกพ่อค้านั่น เอาบัดนี้ พอพระเวสสันดรได้แต่งงานกับพระนางมัตสี ไปประพาสพระราชอุทยานเกิดพระนางมัตสีก็เกิด กรรมชวาตะลมหมุนทิศทางกลับมาประสูติพระราชโอรสระหว่างทางเหมือนกัน ราชบุรุษทั้งหลายก็เอาผ้าเป็นข่ายทองคำเนี่ยรองรับ หมายความว่าลูกกษัตริย์เอาข่ายทองคำเปลนั่นแหละเอาผ้ารองรับแต่เป็นข่ายทองคำ เพราะฉะนั้นโลกที่เกิดมาจึงถือเอาตามนิมิตเครื่องหมายที่ข่ายทองคำรองรับว่าชาลี ชาลีแปลว่าข่ายไงโยมข่าย